สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ รางวัลไม่ธรรมดา แอนนาประกาศกลางรายการ ใครเจอผ้าสีขาวแตงโมใส่วันเกิดเหตุ มีรางวัลใหญ่ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้าของวงการบันเทิง เมื่อโลกออนไลน์แชร์ข่าวของนักแสดงสาวแตงโมนิดา พลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นเหตุให้เธอเสียชีวิต ต่อมาเต้มงคลกิจได้โพสต์ข้อความระบุว่า เชื่อได้หรือไม่แตงโมเมาคนเดียว ผลตรวจเลือด ปอ จ๊อบ โรเบิร์ต ไม่พบแอลกอฮอล์และสารเสพติด ผลตรวจเลือดแตงโมพบแอลกอฮอล์ 93 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ล่าสุดเพจเจ๊มอย108ได้โพสต์ข้อความระบุว่า แอนนาประกาศจ้า ใครเจอผ้าสีขาวของแตงโมที่ใส่ในวันเกิดเหตุ แต่มันหายไปไหน ถ้าใครงมเจอหาเจอ แอนนาให้ 30,000 นะจ๊ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ